สวัสดีค่ะ หนูชื่อมีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกิตครับวันนี้
วันนี้เด็กๆจะทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาทำโกโก้ร้อนกันครับ
โอเค อ้าว เริ่มดำเนินการเลย
ขั้นแรกค่ะ ขั้นแรกอุ่นนมก่อนนะครับ ให้อยู่ประมาณหกสิบองศาครับ
อ่า
ก่อนที่เราจะ steam นมนะคะเราต้องฝัดไอ้น้ำทิ้งก่อนค่ะ ประมาณสอง
อืม
สองสาม
ถึงสามครั้งค่ะ
โอเคโอ้เยี่ยมเลย
อุ้ย
เออ <laughs> อย่างนั้นแหละ
แล้วก็
อย่าอุ้ยดิ
แล้วก็ดึงออกมาครับ
อืมอืมเข้าไปใกล้ๆหน่อย <laughs> ระวังนะมันร้อนนะเออใช่ไหมโอ้ไอ้ที่แท่งๆตรงนี้คืออะไรเนี่ย
เทอร์โมมิเตอร์ครับ
อ๋อ โอ้ถ้า
เอาไว้วัดอุณหภูมิของน้ำอะค่ะ
ใครไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนก็ซื้อที่
อืม
Choice Coffee ได้นะครับ
อืมอันนึงเท่าไหร่แพงไหม
ก็ไม่ค่อยแพงอะค่ะ
อ๋อสามร้อยบาทใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
โอ้ นี่ <coughs> ถ้าถ้าเราจุ่มลึกเกินไปเสียงมันจะดังอย่างนี้ อ่า เห็นไหม ถ้าเราจุ่มลึกเสียงมันจะดังอย่างเงี้ย แล้วก็ฟองมันก็น้อยด้วย เอ่อ ประมาณอย่างนี้นะครับ อ่า ถึงกี่องศาเราต้องการกี่องศา
หกสิบ
สิบครับหกสิบ
อ่าโอเค โอ้ พอดีเลย เป๊ะ
ว้าว นี่ครับ ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบแล้วครับ
นั่นแหละครับ ใช่ อ่ะ แล้วทีนี้ทำไงต่อ
ทีนี้นะคะเราก็จะกดน้ำร้อนใส่แก้วค่ะ
ครับ อ้าว นี่เราจะชงกี่แก้วเนี่ย
สามแก้วครับ
สามแก้วค่ะ
โอเค อ่า เตรียมเลย
เราก็จะใส่น้ำร้อนลงไปประมาณหนึ่งส่วนสามของแก้วนะคะ
หนึ่งส่วนสามใช่ไหม
ค่ะ
ครับหนึ่งสองสามสาม
อ่า ระวังนะคะ ความร้อน โอเค
What?
อ่ะทีนี้ทำไงต่อครับ
ใส่ผงโกโก้เข้าไป
ทีนี้นะคะก็ใส่ผงโกโก้เข้าไปค่ะ ใส่ประถ้าเกิดว่าเราต้องการโกโก้เข้มก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนพูนๆนะคะ หรือถ้า
แต่ถ้าต้องการอ่อนๆก็ใส่แค่หนึ่งช้อนแค่นิดเดียวก็ได้ครับ
เราก็ตักออกมานะคะ
อืมโอ้โกโก้ที่ไหนเนี่ยหอมจังเลย
ที่ Choice Coffee ครับสนใจ
คน ใช้คอฟฟี่
เอา
ซื้อได้นะครับ
เหรอครับ
ค่ะ
ครับ
ยอดเลยเยี่ยมเลย
แล้วก็คนนะครับ
คนให้ละลายเลยใช่ไหม
ค่ะคนให้ผงโกโก้ละลายหมดเลยนะคะ
ครับ
อืมอ่า แล้วทีนี้ทำไงต่อครับ
ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อ่า ทีนี้เทนมใช่ไหม
ครับเทนมครับ
อ่า เอาวางไว้นี่เทอร์โมมิเตอร์
เราก็วางเทอร์โมมิเตอร์ไว้นะคะ
ครับ
แล้วเราก็เทนมใส่ลงไปเลยค่ะ
อืม เหรอ
ครับ
โอ้ย ทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ย โอ้ โกโก้ร้อนแค่นี้เสร็จแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ชงง่ายมากเลยค่ะ
ใครอยากกินใครอยากใส่น้ำตาลก็ใส่ได้นะครับ
ยอดเยี่ยมเลย นะ ใครอยากกินหวานก็ใส่น้ำตาลเองใช่ไหม
ครับ
โอเค
วันนี้เราใส่น้ำ ที่ใส่น้ำตาลเปล่า
อ่ะ
วันนี้นะคะ
อ่ะ
เราก็จะ
ยังไงเอ่ย
ถ้าหัวคนโกโก้แล้วหกนะคะ เราก็สามารถใช้ผ้าเช็ดได้
เช็ดก่อนนะ ดีมากค่ะ นะ โอเคนะ จบหรือยังเนี่ย เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าโอเค
ใครอยากกินหวานก็สามารถใส่น้ำตาลได้นะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
อืม
ครับ
อ่ะ
ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ
โอเค อ่ะ ไปกินกันให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับอย่าลืมฝากติดตามติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ